เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นนิสสันนะครับ Nissan sunny เครื่องเกียร์ดี บอดี้เดิมๆบางๆ สีสันโดยรวมแล้วก็ยังเงางามครับด้านบนอาจจะมีด้านกันบ้างครับแดดเลียด้านบ้างนะครับก็ตามอายุครับเดิมๆบางๆไม่มีชนหนักเครื่องดีเกียร์ออโต้ช่วงล่างแน่นความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลสบายๆกับราคามอไซค์ครับ 37,000 บาทเท่านั้นเองเล่มเอกสารชุดโอนครบ คุ้มๆเลยนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมาชี้เป้าหรือซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ เกียร์ออโต้ครับเข้านิ่มเข้าครบทุกเกียร์แผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้สวยหรูเบาะหนังสภาพดี ด้านหน้าหุ้มผ้าไว้นะครับ พวงมาลัย power ห้องโดยสารเดิมๆสะอาด แอร์เย็นฉ่ำๆเพลงมีฟังกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ภาษีกันยา68นะครับกันยา68ห้องเครื่องสวยสะอาดครับแห้งๆตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอักยังอยู่ครบไม่มีรอยชนหนัก ช่วงล่างแน่นนะครับเลี้ยวซ้ายขวาไม่ดังพิกัดดูรถอยู่ลพบุรีครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ